สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมานำเสนอความขัดแย้งระหว่างเซอร์เบียและก็คอโซโวในภูมิภาคบอลข่านนะคะ เริ่มกันที่หัวข้อแรกก็คือสาเหตุของความขัดแย้งค่ะ ประชากรของบอลข่านนะคะมีความหลากหลายทางเชื้อชาตินะคะแล้วก็ศาสนาส่งผลให้เกิดข้อพิพาทแล้วก็สงครามในบ่อยครั้งนะคะโดยเฉพาะการเรียกร้องเอกราชนะคะแล้วก็หลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะประเทศส่วนใหญ่ยกเว้นกรีกแล้วก็ตุรกีนะคะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตนะคะแต่ว่าเมื่อโซเวียตล่มสลายเนี่ยก็แยกตัวเป็นอิสระนะคะทำให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็สงครามกลางเมืองขึ้นด้วยค่ะ วิกฤตโคโซโวและสงครามบอลข่านนะคะสหพันธรัฐยูโกสลาเวียนะคะเคยรวม6รัฐนะคะแต่ว่าเมื่อเกิดการแยกตัวของ4รัฐออกนะคะเหลือเพียงแค่เซอร์เบียและมอนเตเนโกรนะคะโดยรัฐเซอร์เบียได้ผนวกเข้ากับโคโซโวในปี 2533 นะคะทำให้ชาวอัลบาเนียประมาณ 80% ของประชากรในโคโซโวเนี่ยเกิดความไม่พอใจนะคะแล้วก็เกิดความขัดแย้งกับชาวเซิร์ฟนะคะส่งผลให้เกิดการลุกฮือและก็การปราบปรามโดยรัฐบาลเซอร์เบียภายใต้สโลโบดานนะคะแล้วก็มิโลเชวิชนะคะนำไปสู่สงครามรุนแรงในปี 2538 มีผู้เสียชีวิตหลายพันคนแล้วก็มีผู้หลบภัยหลายหมื่นคนเลยค่ะ สงครามในคาบสมุทรบอลข่านนะคะได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของยุโรปเป็นอย่างมากนะคะทำให้โคโซโวพยายามแย่งตัวอิสระแล้วก็มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีและก็จัดตั้งกองกำลังเพื่อป้องกันตนเองนำไปสู่การปราบปรามและความรุนแรงที่ขยายตัวจนกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศเลยค่ะ ก่อให้เกิดความขัดแย้งในหลายด้านขึ้นดังนี้นะคะความขัดแย้งระหว่างเซอร์เบียและโคโซโวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งในภูมิภาคบอลข่านที่มีรากฐานลึกนะคะทั้งทางชาติพันธุ์ศาสนาประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็ทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะจากการล่มสลายของยูโกสลาเวียและความต้องการทางเอกราชของชาวแอลเบเนียในโคโซโวด้วยค่ะหนึ่งนะคะความขัดแย้งทางชาติพันธุ์และศาสนาโคโซโวนะคะเป็นพื้นที่ที่มีประชากรส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวแอลเบเนียมุสลิมนะคะในขณะที่ชาวเซิร์ฟส่วนใหญ่นะคะนับถือศาสนาคริสต์นะคะออร์โธดอกซ์นะคะสำหรับชาวเซิร์ฟนะคะโคโซโวเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์นะคะและก็ศาสนาเพราะว่าเป็นที่ตั้งของโบสถ์นะคะส่วนออร์โธดอกซ์นะคะโบราณและก็เป็นที่เกิดของอาณาจักรเซอร์เบียในยุคกลางด้วยค่ะสำหรับชาวแอลเบเนียนะคะโคโซโวเนี่ยเป็นบ้านเกิดแล้วก็ดินแดนดั้งเดิมนะคะและพวกเขาเนี่ยค่ะต้องการปกครองตนเองโดยไม่ขึ้นกับเซอร์เบียค่ะ2นะคะสถานะการปกครองตนเองและการถูกกดขี่ระหว่างปี 1945 และปี 1989 นะคะ ในช่วงที่ยูโกสลาเวียถูกปกครองโดยจอมพลตีโต้นะคะโคโซโวเนี่ยได้รับสถานะเป็นเขตปกครองตนเองค่ะแต่ว่าภายในเซอร์เบียนะคะเพื่อสะท้อนถึงความแตกต่างทางชาติพันธุ์นะคะยุคตีโต้นะคะปี 1945 ถึงปี 1980 นะคะชาวแอลเบเนียในโคโซโวมีสิทธิปกครองตนเองระดับหนึ่งสามารถใช้ภาษาแอลเบเนียและจัดตั้งมหาวิทยาลัยได้ค่ะ หลังจากที่ตีโตเสียชีวิตในปี 1980 นะคะ รัฐบาลเซอร์เบียเนี่ยเริ่มจำกัดสิทธิ์ และความตึงเครียดในปี 1989 นะคะ สโลโบดัน มิโลเชวิชนะคะ ผู้นำเซอร์เบียได้ยกเลิกสถานะการปกครองตนเองของโคโซโว และเริ่มปราบปรามชาวแอลเบเนียทำให้เกิดความต่อต้านจากกลุ่มชาติแอลเบเนียค่ะ 3 นะคะ การล่มสลายของยูโกสลาเวียและการเรียกร้องเอกราชในปี 1990 นะคะ หลังจากยูโกสลาเวียล่มสลายในช่วงต้นศตวรรษที่ 1990 สาธารณรัฐต่างๆ เช่น สโลวีเนีย โครเอเชีย บอสเนีย และมาซิโดเนียนะคะ ได้รับเอกราช แต่โคโซโวเนี่ยยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเซอร์เบียนะคะ ในปี 1991 นะคะ ชาวแอลเบเนียในโคโซโวประกาศเอกราชฝ่ายเดียว แต่ไม่ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกเลยค่ะ และในปี 1996 นะคะ กลุ่มกองกำลังปลดปล่อยโคโซโว เริ่มใช้ความรุนแรงเพื่อต่อสู้กับกองทัพเซอร์เบียค่ะ 4 นะคะ สงครามโคโซโว ระหว่างปี 1998 จนถึงปี 1999 นะคะ แล้วก็การแทรกแซงของนาโต ในปี 1998 รัฐบาลเซอร์เบียเริ่มปราบปรามกลุ่ม KLA นะคะ แล้วก็ชาวแอลเบเนียเนี่ยส่งผลให้เกิดสงครามโคโซโวขึ้น กองทัพของเซอร์เบียใช้กำลังทหารโจมตีหมู่บ้านของชาวแอลเบเนียทำให้เกิดการกวาดล้างชาติพันธุ์ นาโต้นะคะเข้ามาแทรกแซงในปี 1999 โดยทิ้งระเบิดโจมตีเซอร์เบียจนรัฐบาลต้องถอนทหารออกจากโคโซโว หลังสงครามนะคะ โคโซโวอยู่ภายใต้การดูแลของสหประชาชาติ และกลายเป็นดินแดนที่มีรัฐปกครองตนเองค่ะ 5 นะคะ การประกาศเอกราชของโคโซโวในปี 2008 และปัญหาปัจจุบันค่ะ ในปี 2008 นะคะ โคโซโวประกาศเอกราชจากเซอร์เบียอย่างเป็นทางการ แต่เซอร์เบียไม่ยอมรับนะคะ และยังคงอ้างว่าโคโซโวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตน ปัจจุบันมีกว่า 100 ประเทศ รวมถึงสหรัฐอเมริกาและประเทศในยุโรปที่รับรองเอกราชของโคโซโว แต่ว่ารัสเซีย จีน และเซอร์เบียเนี่ยยังคงปฏิเสธการรับรองของโคโซโวค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ยุคกลางและการปกครองของออตโตมันนะคะ 1389 การรบที่สมรภูมิแห่งนกดำ กองทัพเซอร์เบียและพันธมิตรต่อสู้กับจักรวรรดิออตโตมัน การรบสิ้นสุดลงโดยไม่มีฝ่ายใดชนะเด็ดขาด และทำให้เซอร์เบียอ่อนแอลงและอยู่ภายใต้อิทธิพลของออตโตมันในเวลาต่อมานะคะ ต่อมานะคะ 1448 การรบครั้งที่ 2 ของสมรภูมิแห่งนกดำ ฮังการีและพันธมิตรคริสเตียนต่อสู้กับออตโตมัน ออตโตมันได้รับชัยชนะ ส่งผลให้พวกเขามีอำนาจเหนือภูมิภาคบอลข่านค่ะ และต่อมานะคะ 1453 การยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิล ออตโตมันยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลทำให้จักรวรรดิไบเซนไทน์ล้มสลาย บอลข่านอยู่ภายใต้การปกครองของออตโตมันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็ปลาย ปลายศตวรรษที่ 17 นะคะ 1683 ถึง 1699 สงครามออตโตมันฮับบูร์กผลักดันกองทัพออตโตมันกลับไปทางใต้ เกิดการอพยพครั้งใหญ่ของชาวเซิร์ฟค่ะ เมื่อประชากรเซอร์เบียอพยพจากโคโซโวไปยังฮังการี ประชากรชาวแอลเบเนียเพิ่มขึ้นในโคโซโวค่ะ ต่อมานะคะ ศตวรรษที่ 19 การล่มสลายของออตโตมันมัก และฟื้นตัวของเซอร์เบีย 1878 นะคะ สนธิสัญญาเบอร์ลิน เซอร์เบียได้รับเอกราชอย่างเป็นทางการจากออตโตมัน โคโซโวยังคงเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออตโตมันค่ะ และมีการก่อตั้งสันนิบาตแห่งปรินเซริน ซึ่งเป็นขบวนการชาตินิยมของแอลเบเนียค่ะ ต่อมานะคะ ศตวรรษที่ 20 สงครามและการเปลี่ยนแปลงอำนาจ 1912 สงครามบอลข่านครั้งที่ 1 เซอร์เบียบุกยึดโคโซโวจากออตโตมัน มีการก่อตั้งรัฐแอลเบเนียอิสระค่ะ และ 1914 ถึง 1918 สงครามโลกครั้งที่ 1 เซอร์เบียสูญเสียโคโซโวให้กับออสเตรียฮังการี และบัลแกเรียชั่วคราว หลังสงครามยูโกสลาเวียราชอาณาจักรแห่งชาวเซิร์บโครเอตและสโลวีเนียก่อตั้งขึ้น และโคโซโวกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศนี้ค่ะ ต่อมานะคะ 1941 ถึง 1945 สงครามโลกครั้งที่ 2 อิตาลียึดครองโคโซโวและผนวกเข้ากับแอลเบเนีย หลังสงครามโลกโคโซโวกลับมาอยู่ภายใต้ยูโกสลาเวียอีกครั้ง ภายใต้การนำของ ติโต 1974 นะคะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญยูโกสลาเวีย โคโซโวได้รับสถานะปกครองตนเองอย่างเป็นทางการ ได้รับสิทธิบริหารตนเองเกือบเท่ากับสาธารณรัฐอื่น ๆ ของยูโกสลาเวียค่ะ และต่อมานะคะ สงครามโคโซโวและการล่มสลายของยูโกสลาเวีย 1980 การเสียชีวิตของติโต ยูโกสลาเวีย เริ่มเข้าสู่ช่วงความไม่มั่นคง ความขัดแย้งระหว่างชาวเซิร์ฟและแอลเบเนียในโคโซโวเพิ่มมากขึ้นค่ะ และต่อมานะคะ 1981 การลุกฮือของนักศึกษาในโคโซโว ชาวแอลเบเนียประท้วงเรียกร้องให้โคโซโวเป็นสาธารณรัฐอิสระภายในยูโกสลาเวียค่ะ ของกองทัพยูโกสลาเวียใช้กำลังปราบปรามและต่อมานะคะ 1987 สโลโบดัน มิโลเซวิชขึ้นสู่อำนาจในเซอร์เบีย ใช้ปัญหาโคโซโวเพื่อสร้างฐานสนับสนุนทางการเมือง กล่าวสุนทรพจน์ในโคโซโวสัญญาว่าจะปกป้องชาวเซิร์ฟที่นั่นค่ะ ต่อมานะคะ 1989 มิโลเซวิชยกเลิกสถานะการปกครองตนเองของโคโซโว ชาวแอลเบเนียต่อต้านโดยใช้กลยุทธ์ไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ ทำให้อิบราฮิม ลูโกวานำสันนิบาตประชาธิปไตยแห่งโคโซโวจัดตั้งรัฐบาลคู่ขนานค่ะ และต่อมานะคะ 1995 ข้อตกลงเดตันสงครามบอสเนียสิ้นสุดลง โคโซโวได้อยู่ในวาระการเจรจาระหว่างประเทศ ต่อมานะคะ 1997 กองทัพปลดปล่อยโคโซโว เริ่มโจมตีตำรวจเซิร์ฟ เริ่มใช้ยุทธวิธีความรุนแรงเพื่อดึงดูดความสนใจจากนานาชาติค่ะ ต่อมานะคะในเดือนมีนาของ 1998 การสังหารหมู่ของกองกำลังเซิร์ฟสังหารไปประมาณ 85 ศพนะคะ สถานการณ์เริ่มเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบแล้วค่ะ และต่อมานะคะในปีคศ 1998 สมัชชาแห่งชาติเซอร์เบียได้ประกาศกฎหมายควบคุมสื่อ อันส่งผลให้สื่อสายวิพากษ์จำนวนมากถูกปรับจนเกือบล้มละลายค่ะ นอกจากนี้รัฐบาลยังออกกฎหมายควบคุมมหาวิทยาลัยโดยลงโทษนักวิชาการที่สนับสนุนพรรคฝ่ายค้านหรือขบวนการประท้วงของนักศึกษา อีกทั้งยังห้ามมิให้ประท้วงในภายมหาวิทยาลัย รัฐบาลควบคุมการบริหารการจัดการของมหาวิทยาลัยมากขึ้นด้วยการส่งคนของตนเข้านั่งตำแหน่งผู้บริหาร และปรับหลักสูตรการเรียนการสอนให้ส่งเสริมชาตินิยมมากขึ้นค่ะ และต่อมานะคะในยุทธศาสตร์รักษาอำนาจเดียวกันนี้ รัฐบาลมิโลเซวิชชะลอสอแวลก่อสงครามในจังหวัดโคโซโวทางตอนใต้ของประเทศนะคะ เช่นเดียวกับการทำให้มาแล้วในบอสเนียนะคะ จังหวัดโคโซโวนะคะมีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม เชื้อสายแอลเบเนีย และถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของชาวเซอร์เบียหลังสงครามค่ะ ต่อมานะคะโลกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเท่านั้น การต่อต้านรัฐบาลกลางของยูโกสลาเวียเกิดขึ้นเป็นระยะระยะทายว่าหายไปเมื่อรัฐบาลติโตมอบอำนาจการปกครองตนเองให้ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา อย่างไรก็ดีนะคะ เมื่อมิโลเซวิชขึ้นกุมบังเหียนประเทศได้ลิรอนอำนาจการปกครองตนเองนี้ ชาวโคโซโวประท้วงรัฐบาลด้วยสันติวิธีเรื่อยๆมาค่ะ ค่ะจนกระทั่งในช่วงคศ 1998 นะคะ รัฐบาลเซอร์เบียเริ่มใช้กำลังกดดันและทำร้ายผู้คนในโคโซโวมากขึ้น ก่อปราบปรามกับกลุ่มติดอาวุธโคโซโวเข้มแข็งขึ้น การประทะกันในเดือนสิงหาคมของคศ 1998 สะท้อนว่าสงครามกองทัพยูโกสลาเวียนำโดยเซอร์เบียและกลุ่มติดอาวุธ อาจจะบานปลายต่อประเทศมหาอำนาจที่พยายามเจรจาไกล่เกลี่ยตัวแทนทั้งสองฝ่าย แต่หาข้อสรุปไม่ได้ค่ะ ค่ะจนกระทั่งในวันที่ 24 มีนานะคะ คศ 1999 สหรัฐอเมริกานำองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือนาโตทิ้งระเบิด ที่จุดยุทธศาสตร์ในโคโซโวและเซอร์เบียเป็นเวลา 78 วัน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราว 500 คนค่ะ การโจมตีของชาวนาโต้นะคะก็คือส่งทั้งผลดีและผลเสียในทางหนึ่งมีความเห็นว่ารัฐบาลเซอร์เบียถูกกดดันให้ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพกับโคโซโวเร็วขึ้น ดังนั้นจึงป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในโคโซโวได้ แล้วก็ทายว่าน่าจะเป็นมาตรฐานทางทหารดังกล่าวกับ เอื้อให้รัฐบาลเซอร์เบียพยายามรวบอำนาจมากขึ้นในประเทศ ทั้งยังปราบปรามภาคประชาสังคมอย่างหนักหน่วงขึ้น เช่นในช่วงการโจมตีของนาโต้ค่ะ ค่ะและต่อมานะคะในคศ 1999 นาโต้โจมตีเซอร์เบีย มิโลเซวิชเริ่มดำเนินการกวาดล้างชาติพันธุ์ชาวแอลเบเนีย นาโต้แทรกแซงโดยการใช้กำลังโจมตีทางอากาศเป็นเวลา 78 วันค่ะ และมิโลเซวิชถอนกำลังออกจากโคโซโวค่ะ และต่อมานะคะในศตวรรษที่ 21 เอกราชของโคโซโว คศ 2008 โคโซโวประกาศเอกราชได้รับการรับรองจากหลายประเทศนะคะ แต่เซอร์เบียยังไม่ยอมรับปัจจุบันยังคงมีข้อพิพาทเรื่องเอกราชในระดับนานาชาติต่อมาค่ะ สรุปนะคะนี่นะคะข้อที่ 1 ก็จะเป็นโคโซโวเป็นจุดยุทธศาสตร์นะคะสำคัญมาตั้งแต่ยุคกลาง 2 อยู่ภายใต้การปกครองของออสโตมันเป็นเวลาหลายศตวรรษนะคะ3นะคะเซอร์เบียยึดครองโคโซโวในปี 1912 และผนวกเข้ากับยูโกสลาเวียค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่ 4 ศตวรรษที่ 20 มีความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ทวีความรุนแรงมากขึ้น และข้อที่ 5 ในปี 1999 นาโตแทรกแซงและโคโซโวอยู่ภายใต้การบริหารของสหประชาชาติค่ะ ข้อที่ 6 นะคะข้อสุดท้ายนะคะ ในปี 2008 โคโซโวประกาศเอกราชแต่ยังไม่ได้รับการยอมรับจากเซอร์เบียและบางประเทศค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการยุติความขัดแย้งค่ะ ความต้องการของชาวเซิร์ฟในโคโซโวนะคะ ชาวเซิร์ฟต้องการตั้งองค์กรที่สามารถปกครองตนเองนะคะ ที่รวมหลายเขตที่มีชาวเซิร์ฟเป็นประชากรส่วนใหญ่ แต่คอโซโวเนี่ยไม่เห็นด้วย เพราะมองว่าเป็นรัฐซ้อนรัฐนะคะ ซึ่งขัดต่ออธิปไตยของประเทศค่ะ 2นะคะ บทบาทของนาโตและ EU นะคะ นาโตมีทหารรักษาสันติภาพในโคโซโวนะคะ ประมาณ 3,700 นาย พร้อมแทรกแซงหากเกิดความขัดแย้งรุนแรง EU ผ่านโครงการEULEX นะคะ ช่วยอบรมตำรวจและต่อต้านการทุจริตในคอโซโวค่ะ แผนสันติภาพของ EU นะคะ คือเซอร์เบียเนี่ยต้องหยุดคัดค้านการเข้าร่วมองค์กรระหว่างประเทศของคอโซโวนะคะ แล้วก็คอโซโวเนี่ยต้องสนับสนุนการตั้งองค์กรปกครองของชาวเซิร์ฟ ทั้งสองฝ่ายจะต้องเปิดสำนักงานผู้แทนในเมืองหลวงของกันและกันด้วยค่ะ ท่าทีของเซอร์เบียและคอโซโวนะคะ เซอร์เบียเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสนับสนุนแผนนี้ เพราะกลัวผลกระทบจากการถูกโดดเดี่ยวในยุโรป คอโซโวเนี่ยเห็นด้วยเนื่องจากมองว่าเป็นก้าวสำคัญสู่การรับรองจากนานาชาตินะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตาม กลุ่มชาตินิยมสุดโต่งในทั้งสองประเทศนี้นะคะ อาจเป็นอุปสรรคต่อข้อตกลงค่ะ ความกังวลของชาวเซิร์ฟในคอโซโวนะคะ ชาวเซิร์ฟในคอโซโวเนี่ยกลัวว่าสถานะของตนเองในคอโซโวเนี่ยอาจจะทำให้เสียสิทธิประโยชน์จากเซอร์เบีย เช่นบริการสาธารณสุขฟรี แล้วก็เงินบำนาญที่สูงกว่า ซึ่งอาจจะกระทบต่อคุณภาพชีวิตของพวกเขานะคะ
ต่อมานะคะสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ตอนนี้นะคะสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างเซอร์เบียและคอโซโวสหรัฐเรียกร้องให้เซอร์เบียถอนกำลังทหารขนาดใหญ่ที่ชายแดนคอโซโวหลังเหตุปะทะที่โบสถ์คริสต์ออร์โธดอกซ์เมื่อวันที่ 24 กันยาซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 4 คนค่ะ และข้อที่2นะคะการส่งเสริมกำลังของทหารเซอร์เบียสหรัฐกล่าวว่าการส่งเสริมกำลังของทหารเซอร์เบียรถถังและปืนใหญ่เป็นการบั่นทอนความมั่นคงและเสถียรภาพจึงเรียกร้องให้ลดความรุนแรงและกลับสู่การเจรจาค่ะ ข้อที่3นะคะเหตุการณ์ประทะเมื่อวันที่ 24 กันยาการปะทะระหว่างตำรวจคอซอโวและมือปืนชาวเซอร์เบียที่โบสถ์ในหมู่บ้านบันจาทำให้ตำรวจคอซอโวและมือปืนเซอร์เบีย3คนเสียชีวิตลงค่ะ 4นะคะการลาออกของมิลาน ลาโดอิซิกรองประธานพรรค เซอร์ลิสนะคะในโคโซโวลาออกและยอมรับว่ามีการจัดตั้งกลุ่มติดอาวุธแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเซอร์เบียค่ะ ข้อที่5นะคะภูมิหลังความขัดแย้งความขัดแย้งระหว่างโคโซโวและเซอร์เบียเกิดขึ้นหลังสงครามโลกในปี 1999 และแม้ว่าโคโซโวประกาศเอกราชในปี 2008 แต่เซอร์เบียยังไม่ได้เป็นการยอมรับค่ะ 6นะคะการเสริมกำลังของนาโต้ได้เสริมกำลังในคอโซโวเป็นครั้งที่2ใน3เดือนโดยมีทหารประจำการประมาณ 4,500 นายและทหารจากสหราชอาณาจักรจำนวน 500-650 นายเข้าร่วมค่ะ 7นะคะประชากรคอโซโวประชากรในคอโซโวมี 92% เป็นชาวแอลเบเนียและ 6% เป็นชาวเซิร์บค่ะแม้เซอร์เบียยังคงมองว่าคอโซโวเป็นดินแดนของตนค่ะ
ต่อไปนะคะการใช้องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งค่ะ แผนสันติภาพล่าสุดของสหภาพยุโรปนะคะที่เสนอโดยทูตอเมริกันและทูต EU นะคะได้ถูกกดดันให้ทั้งเซอร์เบียและคอโซโวเนี่ยรับรอง โดยแผนนี้มีข้อเสนอที่สำคัญก็คือ 1นะคะเซอร์เบียยุติการล็อบบี้ไม่ให้คอโซโวเนี่ยเข้าร่วมองค์กรระหว่างประเทศนะคะรวมทั้งในสหประชาชาติขณะที่คอโซโวเนี่ยต้องสนับสนุนการจัดตั้งองค์กรของเขตการปกครองของชาวเซิร์ฟนะคะแล้วก็ทั้งสองประเทศเนี่ยต้องเปิดสำนักงานผู้แทนในประเทศของตนเองนะคะเพื่ออีกฝ่ายเนี่ยเพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็แก้ไขปัญหาความขัดแย้งค่ะ ผู้นำเซอร์เบียนะคะดูเหมือนว่าจะมีความพร้อมที่จะรับรองแผนนี้นะคะโดยเน้นย้ำว่าหากไม่ยอมรับแผนสถานะของเซอร์เบียอาจถูกแยกออกจากยุโรปซึ่งอาจมีผลเสียต่อนโยบายและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะผู้นำของคอโซโวเนี่ยก็เห็นด้วยกับแผนสันติภาพนี้นะคะโดยระบุว่าแผนนี้เป็นพื้นที่ที่ชัดเจนสำหรับการหารือหรือเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆในอนาคตโดยเฉพาะเรื่องการรับรองจากนานาชาตินะคะซึ่งอาจรวมถึงการยอมรับการปกครองตนเองของชาวเซิร์ฟในคอโซโวด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะปัญหาความขัดแย้งระหว่างเซอร์เบียและคอโซโวไม่ได้ง่ายที่จะคลี่คลายเนื่องจากทั้งสองประเทศเนี่ยมีกลุ่มชาตินิยมสุดโต่งที่อาจจะต่อต้านแผนนี้และก็ทำให้การบรรลุข้อตกลงเนี่ยเป็นไปในตามที่คาดหวังในระยะเวลาอันใกล้ไม่ได้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแหล่งที่มาต่างๆนะคะ
นี่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ